สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับวินเซนต์ วิลเลม ฟันโกและแนะนำผลงานที่โดดเด่นของเขา เชิญทุกคนรับชมรับฟังได้เลยค่ะ วินเซนต์ วิลเลม ฟันโกหรือวินเซนต์ แวนโกะ เขาคือจิตรกรชาวดัตช์ผู้ยิ่งใหญ่ในยุคอิมเพรสชันนิสต์โด่งดังด้วยเทคนิคสีน้ำมัน เขาเกิดที่เมืองบราบันซันเดอร์ประเทศเนเธอร์แลนด์ในปี 1853 แวนโกะเริ่มก้าวเท้าเข้าวงการศิลปะเมื่ออายุ 16 ด้วยการเป็นลูกจ้างในแกลเลอรี่ หลังจากนั้นเขาเปลี่ยนเส้นทางไปศึกษาศาสนาเพราะฝันที่อยากจะเป็นนักเทศน์ จึงย้ายไปอยู่ในเหมืองถ่านหินเพื่อเทศน์ศาสนาสอนผู้คน ในช่วงเวลานี้เองที่เขาเริ่มจับดินสอสเก็ตภาพคนและเมืองเอาไว้ แต่ความตั้งใจก็พังไม่เป็นท่า แวนโกะเลยย้ายไปอยู่ที่เมืองปารีสประเทศฝรั่งเศส สถานที่ที่เขาได้ค้นพบศิลปะแนวอิมเพรสชันนิสต์และตัดสินใจทำงานศิลปะอย่างจริงจัง และผันตัวสู่อาชีพจิตรกร ด้วยสไตล์การวาดภาพที่ไม่เน้นความสมจริง ใช้สีสันฉูดฉาด ปาดรอยแปรงหยาบๆเพื่อถ่ายทอดอารมณ์ นั่นจึงส่งผลให้เขากลายเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงโด่งดังหลังจากที่เขาเสียชีวิตนั่นเอง
ผลงานที่โดดเด่นของวินเซนต์ แวนโกะ ผลงานแรก Sunflower ถูกวาดในปี 1888 ผลงานที่สอง Almond Blossom ถูกวาดในปี 1890 Sunflower ผลงานที่ถูกวาดขึ้นซ้ำมากที่สุดของวินเซนต์ แวนโกะ นั้นทำให้เราต้องแบ่งภาพดอกทานตะวันออกเป็นสองชุด ภาพดอกทานตะวันชุดแรกถูกวาดในปี 1886 ถึงปี 1888 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส เป็นภาพดอกทานตะวันที่วางอยู่รวมกันกับดอกไม้อื่นในกระถาง และภาพดอกทานตะวันที่วางอยู่บนพื้น ภาพดอกทานตะวันแรกของเขาชื่อ Rose and Sunflower ซึ่งวาดในปี 1886 เป็นภาพดอกทานตะวันที่อยู่รวมกันกับดอกไม้อื่นในกระถาง ภาพดอกทานตะวันชุดที่สองถูกวาดในปี 1888 ถึงปี 1889 ที่เมืองอาร์ลประเทศฝรั่งเศส เป็นดอกทานตะวันที่มีทั้งดอกตูม บานและเหี่ยวเฉาเสียบรวมกันในแจกัน ภาพชุดนี้มีทั้งสิ้น 7 ภาพ โดยในจำนวน 4 ภาพนั้นเป็นภาพต้นฉบับที่ถูกวาดขึ้นในปี 1888 ส่วนอีก 3 ภาพเป็นภาพที่แวนโก๊ะวาดเลียนแบบผลงานชุดแรกในปีต่อมา ซึ่งหนึ่งในนั้นคือภาพที่มีมูลค่าสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์นั่นเอง Almond Blossom ภาพของแวนโก๊ะที่มีกลิ่นอายศิลปะของญี่ปุ่น ในช่วงต้นปี 1890 น้องชายของแวนโก๊ะ ธีโอ ได้ลูกชายที่ซึ่งใช้ชื่อของวินเซนต์หลังจากที่เขาเป็นศิลปิน แวนโก๊ะติดหลานมาก และเขาได้เขียนถึงน้องสะใภ้โจว่า เขาชอบมองด้วยความสนใจในรูปของลุงวินเซนต์เป็นอย่างมาก ซึ่งรูปภาพนี้ได้ถูกวาดโดยแวนโก๊ะเพื่อเฉลิมฉลองให้กับหลานชายของเขาที่เพิ่งเกิด แวนโก๊ะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของศิลปะญี่ปุ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเภทภาพพิมพ์อุกิโยะ และอิทธิพลของภาพพิมพ์อุกิโยะก็เป็นผลงานอันโด่งดังที่ซึ่งได้รับความนิยมจากศิลปิน ผู้จัดทำ ดิฉัน นางสาวกัญญพัฒน์ ขนม่วง ขอบคุณที่ทุกคนรับฟังมาจนถึงตอนนี้ ขอบคุณค่ะ